หล่อใจบุญโตโน่มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเกาะกูด สู้วิกฤตโควิด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีใจรักธรรมชาติจริงๆสำหรับพระเอกชื่อดัง โตโน่ภาคิน ที่มักมีโครงการเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ช่วยเหลือสัตว์และท้องทะเลไทย ในโครงการ One Man and the Sea หนึ่งคนว่ายหลายคนช่วย และจากสถานการณ์ในตอนนี้กำลังมีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดอยู่นั้น หนุ่มโตโน่ก็ขอทำความดีช่วยเหลือมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเกาะกูด โดยหนุ่มโตโน่ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม ส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ ให้กับทีมแพทย์ของโรงพยาบาลเกาะกูด เพื่อนำไปใช้สู้กับสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นอยู่ เช่น อุปกรณ์เครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ เครื่องระบายอากาศ กำจัดเชื้อห้องผู้ป่วยฉุกเฉิน ซึ่งหนุ่มโตโน่ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ถึงความรู้สึกในครั้งนี้ด้วยว่า เข้มแข็งนะครับ สู้ๆนะครับ คุณหมอคุณพยาบาลและคนไทยที่รักทุกคน พวกเราจะดูแลตัวเองให้ดี และพยายามช่วยเท่าที่เราจะทำได้ครับ แฮชแท็ก ปีศาจ แฮชแท็ก หนึ่งคนไหว้หลายคนช่วย แฮชแท็ก One Man and the Sea แฮชแท็ก เก็บรัก ทั้งหล่อและใจบุญเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆอีกหนึ่งคนเลย ขอขอบคุณภาพแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ